สตรีมเดอะเป็ดวันนี้จะเป็น main ฟอเรนจริงเหรอ
จริงครับจริงครับ มาหน่อยเด
แล้วพี่มีซื้อกล้องใหม่ต่อพี่
เยอะนะพี่ว่าเยอะนะ มันเยอะไปพี่ว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ตาย เหี้ยยังไม่ตาย
อุ้ยที่ดูน้ำอะไรขนาดนั้นวะนั่นอ่ะ
เอาได้ปะ สวย
ทำอะไรของมันวะ
โอสามสิบเปอร์อ้าวเฮีย
อุ้ยแอคว่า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 แอคอยู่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 ครับแอคอยู่ครับโอเคไม่ได้เพื่อนครับส่งปองเอ้ย
เกิดนะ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 เกิดเกิด
อันดงตึงปุ่มจำไฟจะนัดจำมึงจำ
ส่งปองตรงปองเป่งปองไอ้ตามตึงตอง
เฮ้ย
ตีอันนั้นจำมึงตา
ตึง
เฮ้ย
โก้
เก็บดอกว่าเหรอ
จะไม่มาตำไปเฮ้ย
ไอ้เฮ้ย
โจ เต้นดิเต้นดิเฮ้ยเฮ้ยคลิปตีตายคลิปตีตายเฮีย
โอ้ย แอกอยู่แอกอยู่
เฮ้ย
พี่ผมเปลี่ยนไปเล่นเป็น main off แล้วนะพี่
จริงเหรอ
จริงให้พี่เคเอลสุรัวๆ เฮ้ยเพนนั่งอยู่กับผมนะ ตายไปดิ เออ มันมองหน้าผมอยู่อ่ะมาเดคุยกูเปล่า คุยก็หมีเอาเปล่ามาเดมาคุยกูเด เฮ้ย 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 เอาอะไรวะเมจจะตายโอ้เพื่อนไม่เข้าเพื่อนกากเพื่อนกากครับเพื่อนกาก
หมีมาไกลมากเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกเขาแบบดูติ่มๆนะแต่แบบตอนนี้หล่อมากเลย
ใช่พอมันตบไอ้ฟอเรนกากๆได้มันก็เปลี่ยน
มันไม่ให้ตบกูกูไปตายตรงกลาง เพื่อนไม่สอนเพื่อนกาก
สตรีมเดอะเป็ดวันนี้จะเป็น main ฟอเรนจริงเหรอ
จริงครับจริงครับ
ข้างบนมาบ่อยมากเพื่อน มาอีกแล้วสามตัว
ไม่ต้องตกใจปิดดิปิดดิแพนด้า
ตีบ้านนี้มึง
โอ้โหฟอเรนไม่เปิดเลย
โอ้เปิดอะไรได้ตีบ้านอยู่
ไม่ต้องตกใจนะพี่แผ่นนี้พี่ได้จบแล้ว
ตีบ้านนี้มึงอ่ะตีบ้านนี้โอ้จบแล้วว่า
เยี่ยฟอเรนกะโหลก
มาหน่อยเด
แล้วพี่มีซื้อกล้องใหม่ต่อพี่
เยอะนะพี่ว่าเยอะนะ มันเยอะไปพี่ว่า
ทำไมอ่ะ โซโล่อ่ะอือ
ได้รุ่นไหนมาพี่
เฮ้ยเอ้ยอีกนิดนึงพี่เอ้ยโอ้สุดยอดเลยว่ะระวังพี่ระวังอันตีมัน
กูเล่นได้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 
ลากมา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  โอ้สี่ตัวว่ะขอซีซีได้ไหม
แข่งได้แข่งได้เพื่อน
แพ้หมด
ขอซีซีนึงเออสวยเพื่อน
แข่งได้
กูเองเพื่อน
สวย
กูเองเพื่อนเออ
ยกไอ้สัตว์เอ้ยตาย เคลียร์บนไหมไอ้เป็ดดิควายทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยพี่พี่มองเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย เห็นดิเหี้ยปลาดอกโคตรเสลอเลยสัตว์
โอ้ เฮ้ยจับทำไมอ่ะ
ไกลเป็นกิโลเลยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดึงบนให้เดี๋ยวตรงนี้จะไฟปะ
เดี๋ยวกูไปดัน
ไม่ติดว่ะเฮีย
สวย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 
โอ้โหไม่ได้ว่ะอันติไม่โดนเมื่อกี้
ไม่มีล้างไม่มีล้างไม่ล้างถอยก่อน
ตายแล้วกู
เฮ้ยเชี่ยโห
ปล่อยปล่อยเตียวเส้นตายปล่อยเตียวเส้นตาย เดี๋ยวยังไม่ตาย
ที่อยู่น้ำอะไรขนาดนั้นวะนั่นน่ะ
เอาได้ปะ สวย
ทำอะไรของมันวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เป็ดฟิกเกอร์เฮียฟิกเกอร์ว่ากูเห็นไอ้สัส
เฮ้ยมึงมึงอย่าจับจอกูดิวะ
ไอ้เฮียแม่งมีแสงแสงทองทองไอ้เฮียแล้วก็ยืนเฉยๆเฮียโคตรเออเออแต่
ปิดจอบปิดจอบ
กูสาแบบ จะโชว์อย่าจับจอกูสิเฮ้ยอยากเล่นว่ะ
ว้าวกลาง
PJY โอ้ยเยอะเกิน
แพนด้านะแพนด้านะ
แม่งไง
ไอ้ด้าไอ้ด้ามันวิ่งมาหากูแล้ว
กูเก็บวิลล่าได้ ด้าด้าหมดยัง
ไม่ถึงว่ะ
ตรงกลางระวังนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ฉันได้แรงจังวะ
แล้วก็
แพนด้าแม่งเก่งนะในแผ่นนี้แผ่นนี้แม่งเก่งนะ
ถึงเลยอ่ะ
ใช่ผมว่าเดี๋ยวนี้แพนด้ามาอีกตัวหนึ่งซิลผมว่าซิลมาเหมือนกันไม่รู้ไหม
มีคอนเสิร์ตหรือเปล่าสองรักฉัน
สองล้าน
ฉันรับไม่ไหว
รับไม่ไหว
สมรัก
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียไม่ไหวจริง
นักชกใช่ไหมเธอมีหนึ่งใจอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยเออ
เดี๋ยวแพ้นะเพื่อนถอยมาถอยมา
เออ
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน ไอ้เหี้ยอยากโชว์ ติดแอคอะเราติดแอคอะทำไมเล่นฟอร์เรนต้องติดแอคด้วยอะ
ก็ทำไมอ่ะกูจะแอคกีมึงทำไมอ่ะ
มันมาเป็นไปได้เทสติ้งเหรอครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว PJY
เจ็ดวิมีล้างว่ะพี่
เอาไง
กูล่าตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันลึกไป
ตื่นมาไม่ได้เลย
มาล้าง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 
แพนด้ามันลอยกระตัวกู
ผมได้ ตัวหนึ่ง
เอ้ยแม่งเอ้ยสัตว์เอ้ยเหยียบหมี
เพื่อนถอย
ถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ
ว่าว
ถอยก่อนนะกูไม่ไหวนะ
เคเคถอยไปก่อนเคเคถอยไปก่อนเคเคถอยไปก่อน
เมื่อกี้เกมที่นำเรามาถ่ายไปหมดเลย
กูได้หมี ไม่อยากจะแอคนะแต่กู solo queue หมีว่ะ
เกิดทันปะ
ไอเป็ดไอเป็ดต้องมานะเลิกแอคก่อนเลิกแอคก่อนตอนนี้เลิกแอคก่อน
กูกำลังไปเพื่อนให้กูทำไง
โอสามสิบเปอร์อ้าวเฮีย
อุ้ยเฮียแอคว่ะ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 แอคอยู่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 ครับแอคอยู่ครับโอเคไม่ได้เพื่อนครับส่งปองเอ้ย
เกิดนะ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 เกิดเกิด
อันดงตึงปุ่มจำไรฉันนั้นจะมึงจำ
ส่งปองตรงปองเป่งปองไอ้สามสิบสอง
เอ้ย
จีอันนั้นจะมึง
จ้าสิบสอง
เอ้ย
ตาโก้ฉัน
โอ้
สิบสองรอบเหรอ
จะไม่มาทำไปเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ็ดโล เต้นดิเต้นดิเฮ้ยเฮ้ยคลิปตีตายคลิปตีตายเฮีย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้
แอคอยู่แอคอยู่
เฮ้ยป้อมจะแตกไอ้เหี้ยป้อมจะแตก
เหี้ยป้อมจะแตก
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมไม่ตัดป้อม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 เดี๋ยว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 
ยี่เป็ดทำแอคทำเหี้ยอะไรป้องเจอแตกไอ้สัตว์
ลำได้เว้ยเป็ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเคใครวะเหี้ย
ตรงนั้นเอ้ยถ้าผมลงไปปิดห้าเราจะห้าเราจะไฟห้าป่ะตรงเนี้ย ผมว่าเราไฟห้าน่าจะสวย
สอยสอยมา
แต่ต้องถึงตัวสำคัญว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำเวฟก่อนอย่าลืมมากนะ
เฮ้ยซูก้าซูก้าขวาซูก้าขวา คลิปล่างดันอยู่นะ
ฉันแม่มึงตายปะรำคาญ
เพื่อนเราจะโดน
เฮ้ยเออเคสวยเฮ้ยแพนด้าตายนะแพนด้าตายนะเราเราเรานำนะ สวย
สวย
ไล่สาม
เฮ้ยต้องไปการล่างคนหนึ่งนะเดี๋ยวเวเลสไปตุ๋ยนะ
กูเองกูเองกูเอง
กูตีดาตอนตอนนี้ตีดาเอาได้เป็ดตีดาได้ปะ
อ่างั้นกูตีดาร์กงั้นพี่จะไปฝากล่างหน่อยดิ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้
เคเคเคที่ตีดาเค
มันกูจะตายแล้ว
เวเลสโผล่กลางล่าสุด มันเหลือเวเลสกับวีล่านะ เวเลสเดินไปหาตรงนั้น
สวย
สวย
กูตาหน้ากูต้องเล่นโฟเรนบ้างว่ะกูไม่ยอม
เฮ้ยอะไร
มันมีอะ
ไปละเป็ดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเป็ดใจเย็นใจเย็นเพื่อนยังซ้อนไม่ทัน เฮ้ยเวเลสหลุดอะเวเลสหลุดมา
ไปเล่นตายไปเล่นตายเกิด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 
ไปได้ตาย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 ได้ แค่แค่ไปได้แค่ไปได้ ไปได้ตายไปได้ตายนะ
ระวังไว้โอระวังไว้โอหน่อย
ไวโอจะตาย
กูได้หมีกูได้หมีกูได้หมี
ตาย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 หมด
ได้สามเหลือไวโอกับวีล่า
โอ้โหชื่อแรงกันวะ เฮ้ยเฮียมึงไม่ต้องแอคมึงไม่ต้องแอคกูรู้มึงแอคอยู่ไอ้เฮีย
ชงบงชงฟองชงไปจึงปึงจึงปึงจึงไป
อ่ะเป็ดเป็ดแอคนะแอคนะกูเปิดเพลงให้นะ
อ่ะอ่ะมา
ตอนนี้ไอ้เฮียติด YouTube โฆษณาอยู่ไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
อ่ะสามสองหนึ่ง
ต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบ
เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
ครับขอบคุณสวัสดีน้องลิต้าด้วยสวัสดีครับ มีลุ้น
มากูเอาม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 ากูกูเอาบ้างกูเอาบ้างกูได้แอคบ้างเหรอวะ โอ้ย
กูก็
แต่แล้วไม่ได้เลยวะตุ้ยเป็ดไม่ได้วะตุ้ยเป็ดไม่ได้วะ
มึงหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนกูไหมไอ้เป็ดไอ้เชี่ย